ใครยังไม่รู้นะครับว่าร้าน My Beauty มีบริการอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ อันแรกนะครับก็จะมีทำเล็บต่อเล็บ paint ลายนะครับหรือว่าใครที่อยากทำเล็บเป็นนะครับมีสอนทำเล็บนะครับจนเปิดร้านได้เลย ต่อไปนะครับก็จะมาคู่กับทำเล็บเลยคือสปามือสปาเท้านะครับและตอนสปาเท้านะครับก็จะมีขัดส้นเท้าแตกให้ด้วยนะครับหรือใครที่อยากทำเป็นนะครับก็มีสอนให้ด้วยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นบริการต่อขนตา lifting ขนตา lifting คิ้วก็มีนะครับหรือว่าใครที่อยากทำเป็นนะครับทางร้านนะครับก็มีสอนให้ด้วยนะครับนักเรียนได้ฝึกหุ่นคนจริงนะครับสามารถลงลูกค้าได้เลย ต่อไปนะครับจะเป็นบริการต่อผมนะครับจะมีเทคนิคการต่อหลายแบบนะครับกิฟนาโนลิงคีราตินเปียเกาหลีและขนนกนะครับหรือจะเป็นงานดัดงานยืดงานเคมีก็มีนะครับหรือจะเป็นสระไดร์ต่อผมผู้ชายก็มีนะครับต่อไปนะครับจะเป็นงานสักนะครับมีทั้งสักปากสักคิ้วสักขอบตา หรือว่าจะเป็นสักปิดหัวล้านปิดรอยแสกนะครับและใครที่อยากทำเป็นนะครับทางร้านก็มีบริการสอนให้ด้วยนะครับสักคิ้วสักปากสักหัวนะครับต่อมานะครับจะเป็นงานจี้ไฝจะเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็จี้ได้หมดเลยนะครับและสุดท้ายนะครับจะเป็นงานแว็กนะครับไม่ว่าจะเป็นแว็กคิ้วแว็กหน้าผากแว็กขนขานะครับและตอนนี้นะครับทางร้านกำลังปรับปรุงโซน sleep spa อยู่นะครับใครที่กำลังรอนะครับฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ